สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเดินทางมาที่ลานตมนะคะท่านผู้ชมสิบบ้านซาหาบ้านลือกับอยู่หมองนี่นะคะ เมื่อนี้แม่ไหนเพิ่นว่าจะพา FC มาเอา เลขอยู่เอ้าอีหยังคือเป็นแนวนี้พี่น้องอยู่ลานตม
เขาว่ามีของดีเขาสิก้นเอา
ฮะ
จะได้บ่
แต่ก่อนเพิ่นอ่างเพิ่นตั้งดีๆเด้เนาะแม่เนาะ โอ้อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อค่ะ ลูกหลานก็บ่รู้ เพิ่นคนเอาของดีอยู่นี่ติแม่
เออของดีอยู่นี่
โอ้ แม่ไหนนี่เป็นคนที่มี ร่างของเทพแม่นบ่แม่
พวกนี้พวกเขานี่คือว่า ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นี่มาเอาของเขาเอาไปได้ก็บ่โค่น
ฮะ แม่นี่
โอ้
แม่เป็นหมอดูนะคะ
ค่ะ
แม่ไหนนี่คือหมอดูด้วยเนาะค่ะแม่
ค่ะเอาน้ำแดงเข้ามาไหมล่ะหมุนทำลืมหอดหลอด
เดี๋ยวเพิ่นเอามา
บ่เป็นหยังดอกไผเนาะ
ว่าเป็นหยังเปิดให้เพิ่นแล้วก็แล้วนะคะ
เดี๋ยวให้เพิ่นค่ะ
สาธุสาธุเด้อ
โอ้ยกามันเป็นบักแตง
แม่บ่ได้มาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้าบ่ได้มาโดนแม่นี่เอ้ยเนาะ
เจ๊ตังก็ซื้อไม้กวาดมาให้เพิ่นอยู่ได้ล่ะ
โอ้
อ้าวบ่เป็นหยัง มาขอเพิ่นซะก่อน
โคตรกาไปก่อน
ค่ะ
ขอตัวดีเด้อ วันที่ 16
วันนี้จะมาขอตัวดีเนาะค่ะแม่
นั่นน่ะกินฮอดตำบักหุ่ง
อ๋อเอาตำบักหุ่งมา <laughs> ผู้ใดเนาะมานั่งกินข้าวแล้วก็บ่เก็บ เนาะ
เออ โอ้ยก็ไฟมีบ่ล่ะสูบยา
อยู่กับบุญธรรมละมั้งเพิ่นก็สิมีอยู่ดอก เฮ้ยลมแล้วแม่ลมแล้วแม่
กาสอบไป เมื่อไปยังไง
เอาออกพี่แล้วก็ได้นะ เอาออกพี่ก่อน
เอาค่ะ
อยู่กับคุณแม่ไหนนะคะท่านผู้ชม เมื่อนี้แม่เพิ่นว่าจะได้ก็แม่อยากมาบ่แม่
ค่ะสมาขอตัวดีนำไอ้บุญธรรม ไอ้บุญธรรมพามาหาไอ้บุญมี
แม่ก็อยากมาพร้อม
ขอพรขอโชคลาภ
ไอ้บุญมี
ว่าให้พามาแน่บ่
เออ
มันเป็นจังไดมันอยากมาบ่แม่
ค่ะอยากมาเมื่อไหร่ไอ้บุญธรรมเราก็เคยมาเราก็มาเอาตลอด
ค่ะ
เป็นเขียนอย่างนี้ครับเเป็นตัวเลข
ไล่ตลอดเด้นี่
745
บ่ได้ลบหลู่จักเที่ยไอ้บุญธรรม
สำหรับแนวทาง
อยากจะมาขอโชคพี่น้องเจ๊ตังก็เลยขอ มานำแม่นะคะ มาฝาก FC
แม่แตงไทยถวายอายเนี่ยกับน้ำแดง
นะคะ ป้าได้แต่งไทย
โอ
แตงไทย้
แตงได้กินแตงไทยเหมือนกัน
ครับ วันนี้ก็มีน้ำแดงกับแตงไทยนะครับ มาถวายกับให้กับอายบุญมีนะครับ
ไอ้บุญมี
ครับ
อ้ายบุญมีผีลานตมนะคะท่านผู้ชม
วันนี้ก็แม่นายจะมานำโชคให้นะครับ
เพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภ
ค่ะ
ให้ตลอดเด้บ่ลืมจักเที่ยเด้นี่
สิบบ้านซาหาบ้านลือก็อยู่นี่เนาะแม่เนาะ
เคยได้เงินนำเพิ่นไปกินไปทานอยู่
ค่ะ
เอาไว้ในแตงหรือไว้ไสล่ะ
เสียบแตงก็ได้แม่
มันจังไงเนาะ
แม่นเสียบแตงเอาขึ้นเทิงก็ได้เป็นหยัง
ไว้นี่แหละเอาไว้นี่ก็ได้ จังเห็นเนาะ
แม่นถ่ายรูปจังเห็นชัด
ให้พี่น้องเห็นนำตัว
จ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ ว่าแม่ไหนจะขอตัวเลขกับ อันนี้ขอเลขอะไรแม่
ขอเลขไอ้วันที่16ค่ะ
ขอเป็น
เลขวันที่16
รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ค่ะ แม่เว้าให้ FC ฟังแหน่ค่ะ พอดีว่าอันแม่ฝันบ่จ้างวดนี้
ฝันอยู่ค่ะ
ฝันว่าจังใด
ฝันว่าเพิ่นไปบอก
ค่ะ
52กับ62บัดนี้มื้อนี้อยากมาหาไอ้มื้อนี้สิตรงกันบ่
หมายความว่างวดนี้นี่แม่ฝันแล้วเทื่อนึง
ค่ะฝันแล้ว
ฝันว่ามีคนไปบอก
ค่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายคะแม่
ผู้หญิงค่ะก็เลยอยากมา
ค่ะ
ขอนำไอ้บุญมี
ผู้หญิงไปเพิ่นว่าจังใดนะจ๊ะแม่ เล่าความฝันให้
เพิ่นว่างวดนี้ซื้อเลขตัวใดว่าซั่น
FC ฟังก่อน ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเอ้าคือบ่มีตัวซื้อแท้ว่าซั่นซื้อตัวใดล่ะว่าซั่นซื้อเอาโลด52ว่าซั่นเอ้าคือบอกตัวเดียวคือบ่บอกสองตัวล่างบ่บอกบ่ว่าซั่นก็ขอเพิ่นหลายตัวเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ให้3เพิ่นให้62กับ52ข้างบน52ข้างล่าง62
แม่
บน52ล่าง62บ่คะแม่
ค่ะ เจ้าบุหรี่มานำบ่ล่ะ
เอามาอยู่ครับ
<laughs> เพิ่นสูบตลอดเด้
ครับผมจุดให้ตลอดครับ
เออมายามใดก็สูบยามนั้นแหล้ว
อ่ะเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
บ่ได้มาก็บ่ได้สูบเด้
ว่า อันนี้คือแม่สิขอเป็นรัฐบาลไทย
บอกเลข คิวๆเด้อนี่
มาดูกันว่า
สิตรงกับความฝันแม่ไหนบ่
จะตรงกันกับความฝันของแม่ไหนหรือเปล่า
บ่ตรงก็อ้ายบุญมีเนาะคิวบ่
ถ้าเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่ะรอเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง รอติดตามรับชมนะคะ ว่าอ้ายบุญมีนะคะ จะให้ตัวไหน แตะกอนกับซีปานซาหาบานลืออยู่นี่เนาะแม่เนาะ
ตรงกันบ่ โอ้ยก็ได้นำเพิ่นตลอดเด้
ฮะ
ได้นำเพิ่นตลอด
แม่เคยได้น้ำเพิ่นบ่จ้ะ
โอ้ยได้ตลอด ตั้งแต่เขาได้3 ล้านกว่าพุ่น
ได้แบบใดแตะกอน
เขาเจ้าก็มาเอานี่ล่ะเอานำขอนำเพิ่นนี่ล่ะ
อะไรหลายเด้อสูบยาเด้อ
จุดธูปเอานี่บ่แม่
ค่ะ บอกลูกบอกหลานเด้อนี่ลูกหลานเขาก็มานี่ได้สูบยาพร้อม
ค่ะ
วันที่16ใส่ห่อนหามือบอกคิวๆบอกตรงๆเคยได้นำตลอด
ผู้ใดเข้ามากับสาธุอนุแม่เนาะขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
โอ้ยได้มากก็สาธุค่ะ
16 มีนาคม 2568 นะครับแม่นายจะมาขอกระบายบุญมีนะครับ
รอดูนะคะท่านผู้ชมว่าตัวเลขจะตรงกันหรือเปล่า แม่ไหนอยากจะรู้ว่าอ้ายบุญมีจะให้ตรงกันกับที่ผีมาเข้าฝันหรือเปล่า แม่นอยู่บ่แม่
จ้า
ผีผู้ยิ่งมาเข้าฝันนะคะ บอกตัวเลขแม่ สองตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง
มันคือลม
ว่าเล่นแก๊สนะแม่
เล่นเดี๋ยวลม
ว่ามันล่ม
ลมแรง
ก็ได้เข้ามากับตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภเป็นกันด้วยครับเด้อกับอ้ายบุญมีนะครับวันนี้แม่ไหนนะครับมาขอพรขอโชคลาภนะครับ
โอ้
อามาพี่สิขังซอยให้ขังบ่
ได้แล้ว
บ่
ได้บ่ซ้ำ
เอาอีกเอาอีกมันจังอันนั้นเอามาสิ
ร่มเนาะ
ไม่
ได้แล้ว ได้อยู่ ร่ม เออเต็มบ่
ให้มันแห้งโพดว่าไง
ระวังรอเลขถูกนะครับ ส่องมึงติดจอมปลวกนะครับเพื่อเห็นตัวเลขนะครับ
ฮ้อน
จอมปลวกเงินล้านนะครับเนี่ย
เอาแม่เจ็บ
ในมีโชคมีลาภนะครับตรงแท่นบริเวณตรงนี้นะครับ
โอ้ยเพิ่นให้คิวตลอดเลยนะ เพิ่นให้คิวตลอด
ให้คิวตลอดแมันบ่
อือ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าตัวเลขที่แม่ไหนขอจะได้ตัวไหนนะคะ สำหรับตัวเลขของแม่นี่ผีมาบอกสองตัวบน ตัวไหนนะแม่ตัวไหนนะ
5262
5262ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ใส่หมวกก็รู้แม่เขาถ่ายรูปด้วยบัง อันนามาอันนามาหนึ่งสองสาม เออสวยหนึ่งสองสาม
เบิ่ง ไอ้เบิ่งเลขตัวนั้นกัน
หืม
เบิ่งเลขไอ้
เอ้าพี่แม่สิเอาอยู่นี่น้ำติ
จอมปลวกนำเพิ่นกัน จ้ะ
สิรูปนี่น้ำบ่
เอารูปหลายหม้องตัว <laughs> มันก็จะบ่ให้หลายหม้อง
เอาแม่เอา อัน เช็คตัวเลขเบิ่งมันบ่ว่า
ค่ะ
เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ เดี๋ยวรอดูนะคะท่านผู้ชม
เอา เจอเงิน
เจอเงิน เจออะไรแม่
เงิน
เจอเงินเหรียญ
เออ
ตัวใดแล้วบัดนี้
พศเท่าไรแม่
371
ฮะ
371
371
25นี่ 3
เลข 2ให้เลข3อันเฮ็ดจั่งซี้ก็เลข3
เบิ่งคักๆดูเจ๊ตังพอเห็นนำเด้
2ขึ้น3
2500 เท่าไหร่
527
2527
527
ครับ
527
ค่ะ
อันนี้เป็นเหรียญเนาะ
ค่ะ 527
อ่ะ ใช่แม่สิลูบอยู่อ่ะนี่ ลูบอันนี้ป่ะ
ลูบสูง
เอาไป
เราขอตัวนี้เด้อ
นี่นะ ลูบอันนี้นะ
เดี๋ยว เดี๋ยวขอเงินก่อน
โอ้
เงินโชคจ้ะ
อ๋อ อันนี้เงินโชค ขอเงินโชคนะคะ อันนี้จะขอเป็นรัฐบาลไทยนะคะ ผีมาเข้าฝันนี่ 52 กับ 62 ทีนี้ก็แม่จะดูนะคะ ว่าตัวเลขที่ขอกับอ้ายบุญมีผีลานตม บริเวณที่แม่ลูบจะได้ตัวไหน ได้ตัวใด
เบิ่งเอา ทีนี้
เอฟซีสิเห็นบ่แม่เบิ่ง ให้เอฟซีเด้อ เอฟซีย้านบ่เห็นอยู่ เจ๊ตังบ่เห็น มืดตึ๊บบัดนี้
ต้องให้แม่นี่นะ แม่ไหนเบิ่ง
ให้แม่ซื้อเอา เพราะว่าแม่เป็นเทพเนาะ ให้แม่ซื้อเอาแล้ว แม่เพิ่นผู้เทพเพิ่นอยู่นำพี่น้อง ร่างเพิ่นก็จะเห็นกว่าเฮานะ เพราะว่าเฮามันสายตาธรรมดา
678 678 แล้วก็ 678 กับ 98
อยู่ไสล่ะแม่
นี่ดิ นี่ดิ 6
678
678
678
678 แล้วก็ 980
678 แล้วก็ 980
ขอข้างล่างนี่
คือหลายตัวแต่แม่ เอาตัวใด
เอาตัวใด
ฮะ จะเอาตัวใด เอาแบบ
เดี๋ยว เน้นๆ เอาตัวเดียว
เอาเน้นๆ สักสองตัวให้เอฟซีหน่อยได้ไหม
เอาสามตัวตัวเดียวเนาะ
เอาสามตัวบ่
เอาชัดๆ แม่ สามตัวตรงๆ
สามตัวตรงก็ได้ค่ะ
638
638 นะครับ
ค่ะ 638 แน่นอนเลย นี่ 6 6 นี่เห็นไหม
ไหน ไหน
นี่ 6 นี่ 6 นี่ 3 นี่ 8
อ๋อ
นี่เด้
อันนี้บ่แม่
ค่ะ เห็นบ่เจ้า
เลขหยังเกาะ
638
638 พี่น้อง
แม่ไหนเพิ่นไปรูปนะครับ
ได้ตัวเลข
ขอพรขอโชคลาภ
เอาซ้ำนั่นละแม่
แม่ไหนได้ 638
เอาข้างล่างบ่
บ่เอาหลายตัวเนาะเอา638ให้
นะครับ
FC ตัดเล่นเอาใช่ไหม
ตาเล่นเอาก็ได้
638นะคะเป็นรัฐบาลไทยนะคะ แม่เห็นเนาะ
เลขธูปนะครับตัวแรกนะครับ
เดี๋ยวมาดูเลขทูบ
ขายบุญมีเพิ่นเขียนให้ตัวแรกเป็นเลข2นะครับ
638มีโพ่นเด้
หืม
อยู่ไอ้โพ่นปวกเฮาจอมปลวกเฮา
จอมปลวกนะครับ 638นะครับแม่ไหนเพิ่นเห็นนะครับ
จอมปลวก
มาดูเลขทูบนะครับ
โอ้นี่คืองามแท้บัด
หืม งามบ่
โอ้ยสิหาสองคือของข่อย 252
ตัวใดตัวใด ป๊าดพี่น้อง ถ้าแม่นหาซองนี่ตรงกันเป๊ะเลยเด้นี่เนาะแม่
จะว่า
เลข0
285เด้อ
28582มันสิกลับกันเนาะ
ครับ ครับมันจะตรงกันพอดี
อันนั้นจำได้บ่เนาะบาดนี้ เขียนให้ได้ล่ะ
678
อันนั้น6 6 7 8เนาะ2เลข0ให้เลข8เดี๋ยว เลข8
หืม
เลข8
เลขหยังแม่ป๊าด
จะว่าบ่
ครับ
ตรงกันเป๊ะบานนี่
8
ตัวที่ 3
2
มาแล
ถ้าเป็นเลข้ 5 จะตรงกับ
ว
8หรือ 6 8อีดี
เลขลำตา
มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ป้อนมาหาเฮาเราจะได้อีดี
ถ้าแม่นมัน286มันก็สิตรงกับแม่เห็น
เอ้ย
เนาะ
สวยเลย แม่นอีหลีไอ้มันนี่ อันนั้นเป็น3
ค่ะ
368เนาะ
แมน678อยู่นี่นะเจ้าเห็น
โอ้ไอ้นั่น6 6 7 8 6
678
ไม่ใช่ล่าสุดมันเป็น678
6 7 8
ฮะ
แต่368
บ่แล้วแม่เห็นอยู่นี่ไหม
ที่ย้ำล่าสุดเนี่ย
368
368 บอก
368
เออ
อ๋อล่าสุดเห็น 368โอ้
368 เออ
ต้องสูบอย่าสูบเบิดผุนตัวนี่
สูบ มานี่ก็ทูบกับมาหาเฮาหั่น
อันนั้นสุดเด้อันนี้บ่สุดเห็นบ่อันก้อนน่ะบ่สุด
เอาเพิ่นเมาเนาะ <laughs> เพิ่นอิ่มแล้วเนาะ ตุ้ยบุญธรรมถือกี่ดี
อ้าวสุด ถือตัวใดแม่
เลข อันเลขทูบว่ะ28
28นี่บ่ ถืออีหลีแม่ว่า
เอาหามานำ
นี่คือเลขหาแถวบัดนี้ <laughs> เข้าสามตัว
ห่วยยังติดหนี้ได้เนาะไอ้บุญนี่ สนาสิมาบ่
ค่ะ
อันนี้ปลดหนี้ปลดสินเนาะแม่เนาะ
คิดอยากปลดหนี้ได้
ครับ
คิดอยากปลดหนี้ยังบ่มาตัว
บ่ได้มาหาเพิ่นดนปานใดแล้วค่ะแม่
ขายบุญมีเพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับ
โอ้ยโดนแล้วเด้เต็มกาย
28นะครับ เดี๋ยวมันรอลุ้นตัวที่3นะครับ
28แล้ว
ครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุด้วยครับแล้วขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ16 มีนาคม 2568 นะครับ
คือเจ้าลูกกับหมองนี่แล้วเงินแสนแตกล้านแตกเนาะแม่
อันนั้นละอัน3.5 ล้านเนี่ยของไอ้ ของนายก
ค่ะ
นายกตุย
ค่ะ
บ้านน้ำมะเขือ แล้วก็มาของไอ้หนิง ไอ้นิ้งตัวได้นิ้งตัวใด
มีแต่คนดังเนาะแม่ถืกเนาะ
ถืก ถืกหลายจนลาวเซา ตำรวจมาหาลาว
อ่ะพี่น้อง
เอาไอ้บุญมี
งวดนี้ให้เฮานี่ล่ะ
ไอ้คิวมันก็บ่ได้ผิดเด้ล่ะเนาะ
บ่แม่น
เพิ่นโปรดภายเนาะ
เลข 6
เพิ่นโปรดภาย
เลข 6
เลข 6 ก็เข้ากันกับเลขข่อย
เลขเจ้ามา เลขเจ้ามาเด้นี่ นั่น แม่นบ่แม่
แม่น
มาแล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตัวที่สาม
โดนๆ จังมาเพิ่นให้คิวคักใช่ปะ
ชัดเจนมากเนาะค่ะ
เมื่อวานมันเลข 6 นะวะ
ขอให้แตกสามตัวเนาะแม่เนาะ
ถ้าเป็นงอๆ สิเนาะ
ค่ะ 286 นะคะ สำหรับตัวเลขของอ้ายบุญมีผีลานตม ในงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 ค่ะ
เนี่ยนี่ได้ปลดหนี้แน่นอน ไปหาซื้อเลย
เลขปลดหนี้บ่
เลขปลดหนี้
งวดนี้แม่บอกว่าจะได้ปลดหนี้นะคะ อ้ายบุญมีสิให้เฮาปลดหนี้แม่นบ่ค่ะ
ก็ 62 ข้างล่างสิก็จับใส่กัน อันที่ผีเพิ่นมาบอก
ผีมาบอก
เออ ก็เป็น 62 กับ 52
มันตรงกันเป๊ะแม่นบ่
เออ บาดนี้ก็ 8 นี่เด้ เห็นบ่ โอ้ย ขอกับเพิ่นก็บอกเพิ่นน่ะสามตัวน่ะ
ครับ
852 862
ครับ
ไปซื้อน้ำไปถวายกับ 8
ครับ
ได้ 8
สาธุเด้อ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
มื้อซื้อไป
อ้ายบุญมีนะครับ
เช้าร้านนี้ใหญ่ก็ยังได้น้ำแปดแพ็ค เพิ่นบอกไปแต่มื้อเช้านี่ตัวนี้
เพิ่นให้สัญญาณแต่
สรุปตัวเลขนะคะท่านผู้ชมที่แม่ไหนเนาะ
ฝันก็ได้ตัวนี้
ฝันนี้ได้ตัวใดก็แม่
862 852
862 852
ขอนำไอ้บุญมีก็ได้ 286 เอาอยู่จอมปลวกก็ 386 368
คือตรงกันแท้
368
เลขสองตัวนี่ถือว่าเข้ากันเบิด
เข้ากันเลย เข้ากัน
ค่ะ
ซื้อเลยผู้ใดอยากปลดหนี้
ค่ะ ว่าจะได้ก็แม่
ผู้ใดอยากปลดหนี้ ผู้ใดมีหนี้มีสิน งวดนี้ล่ะ เพิ่นโปรดภัยแล้ว คือกัน
ถ้าผู้ใดอยากปลดหนี้ ให้ซื้อตัวใดแม่
ให้ซื้อ 286 แล้วก็ซื้อกลับไปกลับมา 862
286 862
ค่ะ ลบ ไม่ เขาเอิ้นว่าเลขหยังล่ะ
เป็นตัวเลขนะครับ
เอิ้นลบ ซื้อกลับไปกลับมาสินะ
กลับไปกลับมา หมุนเอา
เขาเอิ้นเลขหมุน เลขตัด
เลขหมุน เลขตัด ค่ะ 862 เนาะแม่เนาะ
เออ ตัดเอาเด้อ
286 สำหรับเลขผีมาบอก 52 กับ 62 เนาะ
เออ อยากมาคือหยังตัวมื้อนี้
ค่ะ
มื้อเช้าไปทำบุญก็ได้ ก็เหลือแปดแพ็ค ซื้อน้ำก็ได้แปดแพ็ค
ไปซื้อน้ำก็เหลือแปดแพ็ค
เออ
ได้แปดแพ็ค
อยากซื้อได้หลายก็บ่ได้ ได้แปดแพ็ค
8 มา
ก็ได้ไปทำบุญ
งวดนี้8มาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
นะคะ อ่ะขอบคุณ FC ขอบคุณแม่ไหนนะคะ
ค่ะ
เฮงๆรวยๆค่ะ
ซื้อเอา
อ่ะสาธุเด้อพี่น้องผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ในคลิปนี้ขอให้แตกแสนแตกล้านสิบบ้านซาหาบ้านลือกะอยู่ล้านตมหมองนี้นะคะ
โอ้ยถือตลอดได้นี่เขาเจ้าก็ได้ปลดหนี้เพิ่นเด้
แต่ว่าเฮากะทายทำให้ อีหยังก็แม่
เขาเจ้าก็ได้ปลดหนี้เนาะเพิ่นนี่เด้
เนาะ
อืม
สิบบ้านซาหาบ้านลือก็คืออยู่หมองนี้แม่นบ่ค่ะ มื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วแม่ไหนเพิ่นบ่ได้มาโดนพี่น้องก็ถือว่าเป็นโชคนะคะ ที่ FC เพิ่นชวน FC กับแอดมินนี่มาเพื่อขอโชคลาภ ขอให้สิบบ้านซาหาบ้านลือขอให้กลับมาอีกเด้อขอให้แตกสามโตนะคะใครเห็นคลิปนี้ขอให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะ
ก็คือไปกินแตงไทยอีก
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ